สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปอันนั้นเนาะเลี้ยงสายป่านหนึ่งมื้อแล้วก็ เมื่อสิอาบสิพาพี่น้องเบิ่งการอาบน้ำให้สายป่าน แล้วก็ อัน ซักผ้าอ้อมสายป่านเนาะซักจั่งใดอาบน้ำจั่งใดแล้วก็สายป่านนอนข้อยเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะตอนนี้สายป่านนอนพี่น้อง นอนเนาะนอนเบิ่งยานี่ ข้อยก็ เตรียม เฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว กับข้าวกินตัวเองนี่แหละพี่น้อง ให้พี่น้องมาเบิ่ง นี่ เนาะในเมื่อลูกนอนเราก็เตรียม เฮ็ดกับข้าวเนาะ ก็สิต้มไก่ใส่ผักหั้นแหละพี่น้องเก็บผักอยู่สวนเนาะ ผักก็ผักที่ปลูกเองนั่นแหละพี่น้อง ก็กินหยังบ่ได้เนาะพี่น้องกินได้แต่ไก่กับปลา กินแนวอื่นก็ผิดจักมันเป็นหยังเนาะบ่เข้าใจว่าเป็นหยังมันคือผิด ข้อยก็อยากกินได้ทุกอย่างนะพี่น้องแต่มัน กินแล้วมันก็ผิดนะ ก็บ่เข้าใจเนาะ ว่าเป็นหยังเราจั่งผิดหั้นนะเราจั่งกินบ่ได้แทนที่เราสิกินได้เนาะ กินแนวอื่นที่แบบว่า หลายอย่างได้หั้นนะบางเทื่อไปกินอย่างอื่นก็ผิดซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิต้มใส่ผัก ต้มใส่เกลือซื่อๆแหละพี่น้องต้องกินจั่งซี้ไปจนกว่าสิแข็งแรงอีหลีหลอพู้นแหละเนาะ ก็ยังกินน้ำร้อนอยู่คือเก่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดกินก่อนเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินแล้วแล้วก็ไปต่อเบิ่ง การซักผ้าของสายป่านผ้าอ้อมของสายป่านเลยเนาะไป ตื่นแล้วพี่น้อง เฮ็ดกินบ่ทันแล้วซ้ำตื่นแล้ว ตื่นแล้ว โดย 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 เอ้ย โอ้ยไผอยู่นำเจ้าบ่ลูกลูกโอ้เจ้าเป็นหยัง เจ้าเป็นหยัง โอ้ย แต่อยากให้มีคนอยู่นำเจ้าบ่ลูก ตื่นเป็นเทื่อที่สองแล้วพี่น้อง เฮ็ดกินบ่ทันแล้วซ้ำ โดย อยากหลับแหละพี่น้อง มื้อนี้ค่อนข้างสิงอแงพี่น้อง นอนบ่นอนไห้อีกละ นอนเด้อพี่น้อง ตื่นตั้งแต่ตี 5มานอน 11 โมงพี่น้องเอ้ย อยากนอนแฮงขนาดอะ แต่ว่าหลับยากวันนี้จักเป็นอิหยัง ข้อยก็กินข้าวแล้วแหล้วเนาะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวสิกินน้ำต่อเนาะ กินน้ำไว้ให้มันหลายๆเนาะพี่น้องเพื่อสิลูกตื่นขึ้นมาจั่งสิได้กินน้ำนมเฮาที่เฮากินน้ำเนาะ ตื่นแล้วพี่น้อง อันว่าสิไปอันนะซักผ้าอ้อมกะมันเที่ยงเนาะพี่น้องมันเป็นเวลาแบบเกือบเที่ยงแล้วมันก็ร้อนก็เลยสิเอาเป็นตอนแลงเนาะพี่น้องเดี๋ยวตอนแลงเราจั่งสิไปซักให้เบิ่งเนาะแล้วก็สิอาบน้ำให้น้องสายป่านเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็บ่ายโมงแล้วเนาะน้องนอนตั้งแต่ตอน 11 โมงฮอดเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงเนาะน้องตื่นเฮาก็สิเอาน้องกินนมแล้วก็พาน้องไปอาบน้ำเนาะแล้วก็สิให้แม่อาบให้แหละไปกินนมแล้วเด้อพี่น้อง อ้ายโอยอ้ายโอยอุ๊ยเค้กหนาแน่นั่นวะ เค้กหนาแน่นั่นวะฮะ เฮ้ยยิ้มงามๆยิ้มงามๆยิ้มงามๆใส่กล่องนะ ยิ้มงามๆ <laughs> เดี๋ยวก็สิพาน้องไปอาบน้ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาสายป่านไปอาบน้ำนะคะ แม่จะพาสายป่านอาบน้ำ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เด้อ ไปพี่น้องไปหาอีแม่ก่อนให้อีแม่พาพี่น้องไปเบิ่งอีแม่นำเนาะ ยิ้มยิ้ม ยิ้มใช่แม่เฉยยา จะยิ้มแล้วแม่มาดู อ่ะ อ่ะฮะ เย้ เอ้ยเฮ็ดหน้ายิ้มยิ้มยิ้มอีกยิ้มอีกยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มเบิ่ง ยิ้มเบิ่ง อร่อย เอ้ย เอ้ย ยิ้มเบิ่งยานี่ยิ้มพี่น้องยิ้มงามงามมาดิ อร่อย ยิ้มกับแม่เฉยนะ อะไรอ่ะยิ้มใช่แม่เฉย สายป่านยิ้มสายป่านยิ้มสวยๆนะลูกนะ อะชู ไปหาอีแม่พี่น้อง อีแม่ยะ อายุอายุอายุ อะไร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  ผมจะสีเลยน่ารักนะ อีแม่อยากอยู่ข้างนอกพี่น้อง น้องชายไปธุระ อ้าวหนู อ้าวหนู ชู ลบ
สีขาวบ่ เขาก็บีบ
แม่จะสิอาบน้ำให้มันได้บ่นี่
เพิ่นมาอันนี้ เพิ่นมาอันนี้เพิ่นเอาให้เฮา300,000เฮาสิ
อาบน้ำบ่
อีแม่ย่างพี่น้อง
เพิ่นให้ เพิ่
เบิ่งตา
300,000 300,000เพิ่นก็ไปให้ค่าไม้บอก แอร์หั่นเด้250,000
มาเอามันมา
ย่างรถล้มตั้งแต่มื้อนั้นแหละพี่น้อง
ตัว300,000หั่น
ตั้งแต่หลายมื้อพู้น
เขาก็ซื้อถ่านมาอันนี้
เจ็บหมดดุซื่อๆเจ็บหมดดุ
เจ็บบ่
100,000 เนาะ
เซาแล้วบ่
อ่ะเจ้า
ย่างนี่บ่แม่นเซาเด้อมันย่าง
แบบว่าเราพักผ่อนเราบ่ได้ย่างหั้นเด้
มันก็ไคแน่ขึ้น
เออมันเจ็บหมดดุมันเราย่างหลายมันก็เจ็บอันนี้นั่งมื้อนี้พักผ่อน
แล้วก็ไปยุบ
บ่ไปเฮ็ดหยัง <laughs> มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังหมดมื้อ
โอ้น้อยสะตาใส
คุมื้อหั้นเฮ็ดเวียก
เดี๋ยวสิให้อีแม่อาบให้พี่น้องแล้วก็สิถ่ายเนาะ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
เอามา
เริ่มสิอาบแล้วพี่น้อง
นี่มันเบิ่งเป็นนะพวกมันเบิ่งอีน้ำใส
อันนี้ก็
อีน้ำใส
เป็นน้ำอุ่นเนาะแล้วก็ครีมอันวางก็เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนครีมใหม่คือบ่เป็นคือเกลี้ยงแน่บัดนี้เนาะ ป่ะ แต่กี้มันแผล
เอามึง
เกลี้ยงได้ใดหน้ามัน
อืม อืม อืมอืม
นี่
อาบแล้วเดี๋ยวสิปิดสติกเกอร์ใส่เอาเนาะพี่น้อง
เออ ทะย่องเอ้ยทะย่องแน่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ฮะ
อีแม่อาบ
เบิ่งแน่ลูกน้องสิอาบน้ำหั่น
แกะเสื้อก่อน
น้องสิอาบน้ำ
อุ้ยขาวเฮ้ย
นี่ ดำบ่ดำนี
ขาวเฮ้ย ขาว
่
สายป่านสีดำเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
เออ
ดำบ่ดำ
สิบ่ขาวสิดำ
นี่นี่นี่
ต้องสีดำอยู่
นี่
ยันแบบน้ำใสเด้อเด้อ
วิธีอาบน้ำ
ยันแบบน้ำใสเด้อเด้อ
สิอาบจั่งใดบ่นั่นถ่ายเลยบ่
<laughs>
บ่ปกบ่
สีกับเพนุ่ม
ปก
สีกับเพนุ่มได้นี่
ปกส่ำหั้นแหละ เออ
สีกับเพนุ่มได้นี่
เดี๋ยวข้อยสิเอาสติกเกอร์ใส่
บ่เอา
โอ๊ะอุ่นโพดบ่จ๊ะ
เออเออทะย่องแน่
เพื่อลมแหมยายมัน
เออทะย่องแน่
บ่อีนะ
อืมน้ำมันอุ่น ก็มันบ่ให้ดอก
ล้างก้นล้างอันนี้มันดีๆนะมันถ่ายบางดา
นี่นี่มันสาวอยู่นี
เฮ้ย เฮ้ย่ อืม อืม เออมันหนาว
วิธีอาบน้ำ
อืม
อีหยังแมวผู้แมวควักมันยาโอ้ย
อืมนี่ นี่
แมวตัวนั้นมาควักน้ำใส่
นี่อาบทางนี้ก่อน
บ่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 
อีแม่สิอาบแบบ
ทา
แก้ว
นี้เนาะ
ก่อน
ไผบ่
อาบขาก่อนแล้วก็เอาผ้าปก
อืม
นุ่มไผบ่
ไว้เพราะว่าบ่ให้
อืม
นี่ไผบ่
ตื่นหั้นนะบ่ให้ตกใจ
นี่ป่า
อืม
ผ้าอ้อมค่ะ
เออมือไผ
อืม
อย่างนั้นแม่บ่ต้องฮุกหลายดอกมันสิหนาว
มือป่า
อืม
น้ำอุ่นมันลมมามันก็เย็น
ลมในหิงหู
บ่เย็นดอกปกไว้ใช้แพะมึงกูว่าให้เอาแพะมา
มันหนาว
มื้อนี้น้องนาวน้องนาว
นี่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 อาบแบบนี้อ่ะอาบแบบนี้
น้องนาว
สาวหัวบัดนี้
ก่อน <laughs> มันจังสิบ่ลมบ่พัด
อืม
<laughs>
นี่
อืม
เห็ด
นี่
ซื้อเห็ดเป็น ฮะ
อยู่นี่
นี่ <laughs> มันยังเห็ด
อาบจั่งซี้แหล้วพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเรา
มันเห็ด <laughs> นี่นี่
รถไก่รถไก่ใส่
ปวดหน้าออกแน่ให้หน้าใหญ่
มึงในย่องไปพักข้างนี้
<laughs> กวดเขาให้มันหนามันน้อย
<laughs> บ่อยากให้หน้าใหญ่บ่
<laughs> บ่อยากได้หน้าใหญ่
ให้หน้าคมเนาะ
บ่มีอันนี้เด้บ่มีขี้หัวดอกมันแห้งเบิดมัน
อ่า
ผมมันก็อ่อนไปเลย
เออ
บ่มีขี้หัว
ว่าสิตัดผมให้บ่ทันได้ตัดซ้ำพี่น้องต้องตัดผมอีกเด้อนี่
มันอยู่พุ่นน่ะเขาตัด ตัดออกหมดเด้ เป็นอีปลา
บ่
อืม ตัดแล้วออกแล้วเขาก็เอาใส่อันนั้นใส่ใบบัวไปได้นะ
เออ
อีปลา
บ่
มันผมป่งใหม่ได้เขาตัดออกนะ
เขาตัดแต่อยู่ในอันนั้น
เออ
แต่ในเกิดมาทำอิฐพุ่นบ่
เออแต่เกิดมาอีก
ก็ดีแหล้วเนาะแนวนั้นเนาะบ่ต้องยาก
มันกันจะอาบดีได้อค่ะ
อืม
มันก็บ่ยาก
เรียนบ่มันใหญ่ซับนึงอันผมมันหากระปุ่มหัวดุนอีปลา
เออ
แม่นบ่จากอีหมู่บ้านหั้นก็จังมาหัวโล้นมา
เนาะ
อ่า
บ่
เออ
เออก็แม่นแต่ว่าเฮ้ย
หัวโล้นอีหลีอีดอกโกนโดด
อ่า เขาโกน
เออเขาคือตัดให้เนาะ
จักดิ
เขาตัดจั่งใดวะอยู่โรงหมอเขาน่ะบ่
เขาก็เอาไปไดน้ำดองน้ำ
ย้านอยู่โรงหมอย้านมีบ่อนตัดผมเนาะ
อืม
เออสำบายแหล้วเนาะแนวนั้น
เออสำบายเลยแนวนี้
อืม
นี่ทันได้ตัดจักหน่อยนี่เด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่สิตัดให้
ตัดแต่ก็ให้มันปรุงใหม่
แล้วล่ะบ่
อือ
ยังทางหลังบัดนี้
อือ
โอ้ยบ่ให้เฮ้ย
อือ
อะชู
บ่ให้เฮ้ย
อืม
<laughs> เออ
นี่มันยืน
พูนเฮ็ดอุ่นดุน
โอ้ยืนได้แล้วเฮ้ย
เฮ็ดอุ่นดุนอยู่
นี่ อืม
โอ้ยถูกน้ำแห้งซับเขาเฮ้ย
อืม
เคี้ยวเขาเคี้ยวเขา
เออ
ใช่ปะ
ดิ้วดิ้วดิ้ว
พุ่นแล้วมัน อันนั้นพุ่นแล้วมันสิได้โตพุ่นแล้วมันจังสิมา
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดำค่อนข้างที่สิดำ
เอามามาประเภทประเภท
เอาแพ้มาตุ้ม
เอ้า
ประเภทตุ้มบายบาย
แล้ว
บ่หนาวดอกมัน
มันหนาวดอกมันอันนั้นมันหนักอุ่น
บ่ปานใด
น้ำอุ่นแล้วก็ช่วงนี้บ่มีลมเลย
อ่า
เอ้า
นะ
เช็ดหน้าเช็ดตา โอ้
นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยโห มันบ่ให้เสย
อ่า
บ่ให้เสย
บ่ให้แล้วน้ำอุ่น
อันนี้ได้บ่ได้อันนะ บ่ได้ละ
คอยหัน จนได้ปีปลาย2 ปียังอาบน้ำอุ่นให้อยู่ได้
บ่
ปีปลายเอ้ย บ่ได้อาบน้ำเย็นให้ได้เห็นว่าดานข่อยบ่ได้สู่เป็นปอดนะ
อืม
บ่ต้องอาบน้ำเย็นให้มันดอกมันบ่ทันใหญ่
ลูกข้อยผู้คนก็บ่ได้มีบ่ได้เป็นปอดดอกแต่ยังน้อยก็ เพราะว่าข้อยตุ้มให้มันอย่างดี
เออ
บ่ได้เป็นปอดพอคน
บ่ได้เป็นอีปลาก็บ่ได้เป็นอีบุตรก็บ่ได้เป็น
บ่ได้เป็นหอบๆแหบๆมีแต่ไข้อยู่ไข้หวัดไข้ไอไป
เออหากเป็นอยู่กันมันหากบ่ได้เกี่ยวกับ
บ่เกี่ยวกับปอด
ลูกอีไผเห็นคู่คนมีแต่ปอด
เพราะว่า
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามาใส่ก่อนพี่น้อง เอาแป้งมาทาให้นิดนึง
บ่ได้เป็นปอดบ่ได้เป็นหยัง
คือรู้จัก อืม
ทาแป้งพี่น้อง ทาบางๆ ทาหน่อยหนึ่ง แม่จะจ้ำใส่เล็บมือใส่มือเอาไปยังสองนิ้ว
อืม
ทาหลายๆมันสิอันนี้มันสิแพ้
ผู้ลางคนก็โพใส่เนาะลูกน้อยๆนะโพเขาแป้งใส่
อืม แต่
อย่ามันเป็นบาด
มันสิแพ้ มันเป็นก้อนในข้าวแป้งมันบ่ได้ละลาย
อืม
ทาได้ก็ได้
มันก็เป็นมันเปื่อยหั้นติม
อืมั
นสิเฮ็ดให้มันสีไปสีมาแล้วมันก็เป็นผื่นเห็นบ่ข้อยเห็นแป้งตอนนี้แม่เทใส่ตอนนั้นมันเป็นก้อนอยู่
อืม
มันเป็นก้อนเนาะ
อืม
มันก็แพ้บัดนี้ มันก็เป็นอันน่ะเป็นผื่นขึ้นมา
อืม
เป็นแบบผิวมันเปื่อยหั้นนะ ผิวมันเริ่มแดงขึ้นมา
อืม
ทาน้อยเดียวบ่ต้องทาหลาย
อืม
โอ้โฮมันเยอะแหละเธอมัน
<laughs>
โอ้ยยิ้มมาดิ
เยอะแหละเธอมันเยอะ
ยิ้มเลย
เออ
อืม
มื้อเช้านี่มันตื่น มันไห้ มันไห้แรงแรงมันตื่นหั้นนะ
ตื่นอิหยัง
จักเสียงอิหยังหน่อยหนึ่งมันก็ตื่น
เออ โถ่
ข้อยไปสวนมันไห้อากอากอากเอาซะ
ลางคนได้เป็น
อึ
เดือนสองเดือน
แล้วก็มันตื่น มันอยู่ตื่นยุบเสียงอะนะ
ดำเฮ็ดอุ่นดุน <laughs>
มันก็ไห้
ดำกลมเนาะ
เนาะ เออ
อืม
ดำดำพี่น้อง
ดำได้ดำดี
เสือออกออกอยู่เสืออาทิตย์อันนั้น
อืมสิเป็นคนกลมได้
พอแล้วแม่
อืม คิงกลุ่มเนาะ
อืมใช้แต่เสือมัน
อืม
ใส่เสือเด้อ
เฮ็ดจะได้ก็เชยอยู่เนาะ เออ
นี่ใส่เสื้อหนึ่ง
เฮ็ดจั่งซี้เด้เด็กน้อย
เฮ็ดจะได้ก็เชยอยู่
เอา เอา
อ่ะ
อ้ายบาดนี้
เออ
อืม
เออ
อืม อืมบาดนี้เอาใส่เสื้อเอา
อืม
อืมก็เออได้
งามเครื่องเด็กเนาะไอ้เนาะ
อะจู
อืม เออ เออ
อืม ต้นเออ
เออดอกตอก นี่นี่นี่โอ้โหมันสื่อ
ในมือยาวไว้อีหลีเนาะ เขาตัดให้เบิ่งอันนี้
เนี่ยเอาไว้บ่ ไก่ศพอีหยัง
ตัวนี้ส้มตีน
อ่ะเสื้อมาคนละเบิ
คนละเบื้องแล้วมันหาบ่เจอ ใส่ซุปมือ
อันเนาะ
ซุปตีนคนละสีซะอย่างมัน
ใส่คนละ ยามันแน่
หาบ่เจอเลยหายากหาซะ
อยู่ทุ่งเดียวกันเจอ
นี่พี่น้องอาบน้ำอาบในแล้วทาแป้งเรียบร้อย สบายโต
มันก็ซื่นบัด มันก็ซื่น
ลมมาเลย เดี๋ยวก็ สิไปซักผ้าอ้อมอีกเนาะพี่น้อง หนึ่งซื้อ
ไปซักก็ออก
ให้อันนี้ให้
แก้ได้บ่
บ่ทันได้แช่ได้หยังนะมันแดดว่าสิไปซักวงเพศนี่แหล้วมันหัดแดด แล้วมันก็
ไปซักไปใส่ทั้งถาบ
ซักอยู่นี่แหละอยู่สวนนี่ ก็เลยบ่ได้ไปซัก นี่ก็เป็นการอาบน้ำเนาะพี่น้องอาบน้ำแบบบ้านนอกเฮานี่แหละเฮาก็อาบจั่งซี้
อาบแนวนี้ก็แนวนี้นี่
เนาะ
แนวนี้ <laughs> นี่นอนบาดนี่
จะออก
นอนนี่
อ่ะน่าเล่นว่าติ
นอนผ้าห่ม
เอาห่มปกไว้ ให้อบอุ่น
อุ่นบาดนี่
อ่า ตุ่มผ้าห่มให้อุ่นบาด
อุ่น <laughs> นี่ ห่มบ้านเฮาตัวนี้
แย่
นี่
อี
น่ะมันแนมเบิ่งเด้ บายดีเด้ลูกบายดีแน่
แนมเห็นน่ะบ่จัก
บายดีแน่
เขาบอกมันยิ้มมันยิ้มเบิ่งอันนี้
เบิ่งพวก บอกนอนรับตาก็นอนหมดนะ
เออ
จะบัวรับตารับตา จืดเฮาดูว่า
เดี๋ยวไปเบิ่งตอน ซักผ้าเนาะพี่น้องซักผ้าอ้อมว่า ซักจั่งใด ถึงเวลาซักผ้าแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นผ้าอ้อมเนาะ ผ้าอ้อมตัวนี้ก็เป็นเสื้อ ตัวว่าแต่ผ้าอ้อมตัวมันบ่ได้เปื้อนอันนั้นนะ ขี้น้องก็ เอาไว้จั่งซี้เนาะ ตัวนี้มีแต่ผ้าขี้แล้วก็แพมเพิร์สแพมเพิร์สก็สิไปแยกออกก่อนเนาะแยกออกแล้วเราก็ไปซักต่อเนาะ นี่ก็เป็นแพมเพิร์สน้องเนาะ เอาเก็บรวมๆกันไว้จั่งซี้แล้วก็ เดี๋ยวไปถิ่มทีเดียวเนาะพี่น้องไปจูด แพมเพิร์สจั่งซี้ก็เป็นขยะที่กำจัดยากเลยพี่น้อง จูดก็นานไหม้ต้องรอให้แห้งก่อนเนาะ ไปเลย ไปเบิ่งกัน นี่ ก็อยู่สวนพู้นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแน่เนาะแดดมันอ่อนแน่ จั่งมาซัก นี่ นี่หม้องซัก ผ้าอ้อมข้อยเนาะพี่น้อง นี่ ก็เอาน้ำใส่กะละมัง ใส่ชามนี่เนาะ อยู่ฝั่งไทยสิเอิ้นกะละมังเนาะ อยู่ลาวเอิ้นชาม ชาม นี่ก็เปิดน้ำใส่เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง โอ้โห น้ำ แล้วก็เอาผ้าลงนะ ก็ใส่น้ำให้เต็มพี่น้อง ก็ใส่น้ำให้เต็มแล้วก็ไล่ขี้ออกเนาะ หน้าที่การซักอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของข้อยเนาะพี่น้อง ข้อยต้องซักว่าซั้นซะ ถ้ามี แฟนมาอยู่ก็ นำก็ดีแหล้วเนาะ แฟนก็สิเป็นคนซักว่าซั้นซะ เอ้า น้ำหลุด อ้าว น้ำหลุด เอาน้ำใส่จั่งซี้ให้มันเต็มแล้วพี่น้องก็ โอ้ย เอาน้ำใส่เลยเนาะ ใส่ให้มันไหลแล้วเราก็ไล่ ขี้ออกว่าซั้นซะ ถ้าปกติหั้น ตอนแต่คราวยังน้อยหั้นต้องไปซักอยู่น้ำเซเด้อพี่น้อง ไปซักอยู่น้ำเซโดนน่ะ หอบผ้าอ้อมลงไปทางลุ่มพู้นแหละ ใส่คุใส่อันนี้ไป ตอนยังน้อยหั้นข้อยซักแต่ของน้องเนาะ น้องสุกน้องน้อยน้อยจั่งซี้นะ ซักเบิด ซักแต่ผ้าอ้อมน้องพี่น้องตอนยังน้อย เอาแต่น้อง ก็เลยมาซักผ้าอ้อมลูกก็ซักเป็น เพราะว่าเราเคยซักตั้งแต่ผ้าอ้อมน้อง เอาน้องก็ส่ำเอาลูกแหล้วพี่น้อง แต่กี้หั้น ความว่า เอาแต่น้องหั้นแหละ พ่อแม่เฮ็ดเวียกเดะแต่กี้ เราก็มีหน้าที่เอาน้อง ซักแล้วก็ไปปั่นพี่น้อง เราไล่ออกจั่งซี้นะ เอาออกจั่งซี้แล้วเราก็ไปปั่นเนาะ ใส่เครื่องปั่นใส่แฟ้บหั้นนะ มันก็สำบายแหน่เนาะ สำบายตรงที่เราบ่ได้ห่วงแฟ้บเองนะ เพราะว่าอ้อมมันก็ใช้ได้บ่โดนดอกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลูกใหญ่ก็บ่ค่อยได้ใช้ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งตอนแล้วเนาะพี่น้อง ไป เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เราก็ล้างลงนาลงไร่เราเลยเนาะ มันก็สำบายที่มันใกล้นานะพี่น้อง มันก็ล้างลงนาเลยสำบายเนาะ เป็นฝุ่น นี่ เหลือแล้วแล้วก็เอาไปปั่นเนาะพี่น้องบัดนี้ ปั่นใส่เครื่องปั่นนั่นแหละพี่น้อง ที่เหลือข้อยก็สิรดผักก่อนพี่น้อง เพราะว่าสายป่านอยู่กับแม่เนาะ เดี๋ยวสิรดผักแล้วพู้นแหละ แล้วก็สิปั่น เดี๋ยวรดผักก่อน เอากระจกมาใส่ แหน่ยังบ่ทันตื่นซ้ำ โธ่ นอนแต่เว็นเถอะ แต่เว็นเติบแล้ว
ยุงกัดมันตัวหนึ่งผมอยู่ในหนอง
บ่ กัดไส
กัดอีกอัน กัดหนามัน
อะไรที่ตน
นอนแต่อ่านมันอยู่
อีแม่ ไปยุงกัดหลาน ใช่ละยุงกัดจ้ะ แหม โอ้ยยุงกัดตัวหนึ่ง เตตนมาหน่อยมาหน่อย กัดก็ตามเนาะบริจาคเลือด หาไม่กัดให้เป็นตัวสุดท้ายนะ อย่ากัดอีก ท่านตื่นสามพี่น้อง กะ แล้วเนาะพี่น้องคลิปกะ สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะ นี่ง่ายกระจกมาไว้นี้เนาะพี่น้อง เอากระจกมาเข้าข้างในเพราะว่า มันจะสีสบาย นี่ ตั้งเครื่องสำอางไว้นี้เลยซะ เนาะ จัดห้องใหม่ กะ สิ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์คอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ เนาะ เพื่อสิมีรายได้ ต่อไปเนาะพี่น้องในการ เลี้ยงลูกนี่แหละ สายป่านนิดหน่อยเนาะบ๊ายบายสายป่านก็บ่ทันตื่น บ๊ายบายบ๊ายบาย ฝากกดไลค์คอมเมนต์บ๊ายบาย